สวัสดีครับ วันนี้หัวข้อวันนี้เราจะพูดกันเรื่องของเออ การใช้ ทู ดี แคด นะครับเพื่อเออทำงานอยู่กับบ้านนะครับว่าเราจะทำงานร่วมกันกับ เพื่อนร่วมงานเราได้ยังไงบ้างนะครับ ในยุคที่ที่มีไวรัสระบาดอย่างนี้เราก็ หลายคนก็คงจำเป็นจะต้องทำงานอยู่กับบ้านนะครับแล้วก็ประสานงานกัน ในกรณีของคนที่ใช้ระบบพวก บิม ซอฟต์แวร์เนี่ยเขาก็อาจจะมีระบบซึ่งข้อมูลอยู่บนคลาวด์อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเขาก็คงไม่ค่อยจะ แตกต่างกันมากนักจากระบบเดิมที่เคยทำนะครับแต่อย่างไรก็ตามมันเป็นมันเป็นระบบซึ่งต้องมีต้นทุนที่สูงนะครับในขณะที่เราพยายามหลายคนพยายามจะลดต้นทุนกันหลายคนกลับไปเขียนแบบ สองมิติกัน นะครับก็เลยเป็น หัวข้อที่เราอยากจะมาคุยกันว่า ถ้าเราจะทำงาน อยู่กับบ้านโดยใช้ระบบ ทู ดี แคด แบบนี้แล้วเราทำงานกันหลายคนเราจะทำไงกันดีนะครับก็เลยอยากจะมาเสนอ ไอเดีย หรือมาแลกเปลี่ยนแล้วกันนะครับว่าเราจะทดลองใช้ ระบบพื้นๆที่พวกเราใช้กันอยู่แล้วนะก็คือ External Reference นะครับกับการใช้พวก Cloud Storage ทั้งหลายแหล่ นะครับในกรณีตัวอย่างนี้ผมจะยกตัวอย่างที่ที่ Dropbox นะครับเพราะว่า เท่าที่ผมทดสอบผมว่ามันมีประสิทธิภาพที่ค่อนข้าง รวดเร็วดีนะครับ มาเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับ ผมจะให้ดูกรณีนี้คือ Dropbox นะครับ สิ่งที่เราทำก็ไม่มีอะไรมากนะผมจะใช้โฟลเดอร์นี้ซึ่งเก็บไฟล์นี้อยู่แล้วผมอยากจะแชร์โฟลเดอร์นี้ ให้กับเพื่อนร่วมงานนะครับ เราก็ไปที่แชร์เนี่ยนะครับแล้วหลังจากนั้นเราก็ add ที่ผม add ไปแล้วนะครับนี้หลังนั้นเราก็เพียงแค่ กรอกอีเมลตรงนี้ลงไปนะครับว่าเราต้องการจะ แชร์โฟลเดอร์นี้ ให้เพื่อนร่วมงานเราคืออีเมลอะไรบ้างนะครับ เสร็จเรียบร้อยเมื่อเราเมื่อเราสร้างเสร็จเรียบร้อยพอเรา create link เข้าไปเอ่อโทษทีพอเราสร้างอันนี้แล้วเราเรา apply ไปเรียบร้อยเนี่ยนะครับเอ่อมันก็จะมีเมล ยิงไปหา เอ่อ เพื่อนร่วมงานเรานะครับซึ่งเพื่อนร่วมงานเราก็เพียงแค่ add โฟลเดอร์เนี้ยที่เราแชร์โฟลเดอร์ไปไว้กับระบบของเขาเพราะฉะนั้นเครื่องของเขาก็จะมองเห็น โฟลเดอร์ที่แชร์นี้นี่ผมทดลองง่ายๆคือจริงๆผมใช้ ส่วนหนึ่งคือผมจะใช้ AutoCAD บน Virtual Machine นะครับใน Account Dropbox ตัวหนึ่ง แล้วก็ผมใช้ AutoCAD for Mac อีกตัวใน Account ของ Dropbox อีกอันหนึ่งนะครับ ผมจะลองทดลองให้ดูว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ เมื่อเราแชร์เสร็จเรียบร้อยนะครับเมื่อเราแชร์เสร็จเรียบร้อย ก็ ขั้นตอนเรื่อง Dropbox หลายท่านคงคุ้นเคยอยู่แล้วแหละนะครับ เพียงแชร์ ทีนี้พอแชร์เสร็จเรียบร้อย ลองกลับไปดูว่าผมจะยกตัวอย่างนี้แล้วกันนะครับ เราพูดเรื่อง external reference ก่อนแล้วกันนะครับ external reference เนี่ยจริงๆใช้กันมานานมากแล้วนะครับ หลายคนใช้อยู่แล้วแหละ แต่ก็จะมีบางคนซึ่งยังรู้สึกว่ามันมันไม่ค่อย work มันไม่ค่อยสะดวกหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ส่วนใหญ่เท่าที่เท่าที่ผมพบอ่ะก็คือว่าส่วนใหญ่ก็คือตอนที่เราพวกเราใช้ external reference กันเนี่ย default ถ้าเป็น AutoCAD รุ่นก่อนๆนะครับ default ของการ จำว่า external reference เราอยู่ที่ไหนเนี่ย มันจะจำในระบบที่เราเรียกว่า full path ก็คือจำหมดเลยว่า drive C folder เท่าไหร่ก็ว่าไปนะครับ ซึ่งแน่นอนเวลาเราย้ายเครื่องหรือโอนไปให้เพื่อนเนี่ยย่อมมีปัญหาว่าโครงสร้างของโฟลเดอร์มันไม่เหมือนเดิม แล้วก็อาจจะทำให้ external reference มันใช้งานไม่ได้นะครับ วิธีทำงานในกรณีที่เป็นองค์กรขนาด เล็กเนี่ยนะครับ มันมีระบบอันนึงของของ default ของ AutoCAD แต่ผมจำไม่ค่อยได้น่าจะเป็น สองพันสิบแปด ขึ้นไปเนี่ยนะครับ default path ของ external reference เนี่ยมันจะเป็นผมให้ดูงี้แล้วกัน เวลาเราใช้คำสั่ง external reference แล้วเรา จะเลือกอะไรมาสักอัน ผมยกตัวอย่างง่ายๆก่อนแล้วกันนะครับ จริงๆ มันไม่ค่อยเกี่ยวกับเรื่องนี้เท่าไหร่ แต่เพียงผมจะลองทำให้ดู ในกรณีนี้ถ้าเราสังเกตดูเราจะเห็นว่ามันมี path type เนี่ยนะครับ ถ้าเป็น ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็น สองพันสิบแปด เป็นต้นมาเนี่ย path มันจะเป็น relative path นะครับ ซึ่ง คำว่า relative path หมายความว่าเมื่อเราย้ายเครื่อง นะครับ แล้วโครงสร้างโฟลเดอร์ไม่เปลี่ยนเนี่ย มันก็ยังคงทำงานได้ นะครับ เหมือนปกตินะครับ แต่ถ้าเกิดว่ากรณีที่ default ของเวอร์ชันที่ต่ำกว่านี้ ส่วนใหญ่เราเจอคำว่า full path full path หมายความว่ามันจะจำตั้งแต่ drive ชื่อ drive C D อะไรก็ว่าไปจำเต็มหมดเลย เพราะฉะนั้นเวลาเราย้ายคนละที่ชื่อ drive เปลี่ยนไปเนี่ย ก็จะเป็นปัญหาทันทีนะครับ เพราะฉะนั้นวิธีการส่วนใหญ่ที่เราใช้กันเราก็จะใช้ relative path เป็นหลัก เพราะว่าตราบใดก็ตามที่โครงสร้างของโฟลเดอร์เราไม่เปลี่ยนแปลง เราย้ายเครื่องเรา copy ไปทั้งก้อนเนี่ยนะครับ หรือส่งไปทั้งก้อนเนี่ยการทำงานก็ทำงานได้ อันนี้คือคือจุดที่มักจะพบว่าเป็นปัญหาสำหรับ external reference เท่าที่เราเคยเจอ ถ้าใช้ตรงนี้ได้เข้าใจแล้วเนี่ยปัญหาเรื่องนี้มันก็ไม่มีแล้วนะครับ โอเคผมไม่ลงรายละเอียดเรื่อง external reference สักกันนะครับ เพราะว่าหลายท่านคงคงทราบกระบวนการ เราจะมาทดลองดูว่า เราทำงานอยู่กับบ้าน work from home เราทำไงดี ผมยกตัวอย่างนี้แล้วกันนะครับ สมมติว่า เราเป็นเราเป็นหัวหน้างานหรือเป็นเป็น Chief Architect หรือเป็นอะไรก็แล้วแต่แล้วเราบอกว่าเราจะต้องเราเป็นคนสร้างแปลนขึ้นมา แล้วเราจะให้ให้ทีมงานเราช่วยไปเคลียร์รูปด้านต่อนะครับ ในเมื่อมันทำงานกันหลายคนเนี่ยเราทำไงดีนะครับถ้าอยู่ในออฟฟิศก็ก็ ส่งไฟล์ Copy มา แต่เราไม่อยากจะ Copy ละเราจะใช้วิธี คือใช้ External Reference มานะครับโดยที่เราอาศัยโฟลเดอร์ของตัว Cloud Storage เนี่ยเป็นตัวเก็บไฟล์เหล่านี้นะครับ ผมจะยกตัวอย่างให้สมมติว่าผมเป็นคนทำเนี่ย ทำแปลนนะครับ เสร็จแล้วเรามีผู้ร่วมงานอีกคนหนึ่งนะครับ ผู้ร่วมงานอีกคนหนึ่งผมจะย้ายไปอีกอีกอีกเครื่องหนึ่งนะครับ สมมติว่าเครื่องเดียวกันนี่แหละนะฮะตอนนี้ผมทำงานอยู่ที่ AutoCAD นะครับ สิ่งแรกที่ผมทำคือแล้วก็เปิดไฟล์ขึ้นมา นี้ผมจะเขียนรูปด้านแล้วนะครับ โดยที่ผมจะเอาแปลนจากที่อยู่ใน Dropbox มาใช้นะครับก็มีอีกคนหนึ่งเป็นคนทำนะครับ เราก็ใช้คำสั่ง xref นี่แหละนะครับ xref นะครับ หลังจากนั้นเราก็เลือกไฟล์นะครับ ในที่นี้ผมจะ เลือกไฟล์ที่มาจาก Dropbox นะครับ ไฟล์ที่ผมจะทำคือเนื่องจากว่าสมมติว่าผมเป็นคนที่ต้องเคลียร์รูปด้านนะครับ มีอีกคนหนึ่งทำแปลนมา ผมก็เลือกแปลน อันนั้นมานะครับ แล้วก็จับมาวาง จริง ๆ วางตรงไหนก็ได้นะครับ วางตรงไหนก็ได้นะฮะ เราวางไป ผมมี snap เท่าไหร่แล้วกันนะครับ วางลงไป เสร็จเรียบร้อย อันนี้คือเราลิงก์มานะครับ หลังจากนั้นเนี่ยวิธีง่ายสุดของการเขียน ซึ่งหลายคนก็ใช้วิธีนี้อยู่แล้ว แต่บางทีไม่ได้ไม่ได้เอาใช้ external reference คือใช้วิธี copy ไฟล์มา copy มา paste แล้วก็ทำการ project เส้นนะครับ แล้วก็มาเขียนรูปด้าน อาจจะเขียนดูด้านล่างของอันนี้ก็เขียนรูปด้าน ประเด็นก็คือเมื่อเรา copy มาเนี่ยมันไม่มีอะไร relate แต่คราวนี้เมื่อเราใช้ external reference หลายท่านคงทราบดีว่าเมื่อเราใช้ external reference ก็หมายความว่าไฟล์นี้ยังคงลิงก์อยู่กับไฟล์ต้นฉบับ เดี๋ยวผมจะลองทำให้ดู วิธีการก็คือว่าพอเราเริ่มต้นได้ไฟล์ที่เป็นแปลนอันนี้มานะครับ ก่อนอื่นต้องขออนุญาตนิดหนึ่งคือผมไม่ได้เขียนแปลนอันนี้เองนะเพราะขี้เกียจนะครับ ก็เลยเอาเอาแปลนตัวอย่างจากจาก Revit มานั่นแหละนะครับ ก็จะเป็นเป็นเป็น drawing ธรรมดา ผมจะได้ ทำงานเร็วหน่อย เพราะอยากจะทดลองให้ดูเฉยๆ วิธีการก็คือ แน่นอนเมื่อเราได้มาคำสั่งที่เรามักจะนิยมใช้ใช่ไหมครับ ที่เราใช้กันบ่อยๆนะครับ ก็คือว่าเราก็เอาตัว คำสั่งที่เราใช้บ่อยๆนะครับ ผมจะสร้าง layer ใหม่อันหนึ่งชื่อ ปกติก็เราก็จะสำหรับ ใส่ไกด์นะครับ แล้วเราก็จะเอาอันนี้เข้ามานะฮะ ผมจะเปลี่ยนสีสักนิดหนึ่งแล้วกัน เพื่อจะได้เห็นไอเดียนะครับ แล้วก็เปลี่ยนเส้นนิดหน่อยนะครับ เปลี่ยนชนิดของเส้นเป็น ผมจะโหลด เส้นที่เป็นเส้นประมาสักนิดหนึ่งแล้วกัน โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วผมจะใช้คำสั่ง x line ธรรมดานะครับ เราก็ใช้กันบ่อยนะทำ projection line เราก็โอเค เรา project เส้นที่เราจะ project ไปเขียนรูปด้าน grid line เบื้องต้นนะครับ เราอาจจะเอาตำแหน่งของของตัวหน้าต่างหรือประตูหรืออะไรก็แล้วแต่เพื่อเราจะรู้ว่ามัน reference อยู่ที่ตรงไหนนะครับ อันนี้เป็นตัวไกด์เบื้องต้นนะฮะโอเค ผมจะเขียนเพียงบางเส้นแล้วกันนะครับ หรือบางทีเราก็อาจจะเอา guideline บนบน grid line เพื่อเราจะไป project grid line อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ เมื่อเราได้เส้นอันนี้แล้วเนี่ย เราก็จะมาวาดรูปด้านแถวๆนี้แหละนะครับแถวๆทีนี้ผมก็ทำไปแล้ว สมมติเราทำไปแล้วแล้วกันนะครับ แล้วก็วาดรูปด้านไปโดยมี projection line นี้กลับไปดู อันนี้ผมทำไปแล้วนะครับ อันนี้ผมทำไปแล้ว โอเค สมมติเราวาดรูปด้าน เราก็ project เส้นมานะครับ แล้วก็วาดรูปด้านอันนี้มานะครับ ทีนี้พอเราวาดอันนี้เสร็จเราก็ได้รูปด้านใช่ไหมครับ ปกติวิธีง่ายสุดที่หลังจากเราได้รูปด้านเราต้องการ clear cut เพื่อจะใช้รูปด้านอันนี้ไปใช้ วิธีง่ายสุดก็คือเราก็เพียงแค่ไปที่ external reference แล้วเราก็บอกว่าไฟล์อันเนี้ยเราก็ unload ไป unload ไปความว่ามันก็ไม่ปรากฏบนจอใช่ไหมครับ ส่วนอันนี้ที่เราเขียนบน layer เนี้ยเราก็ง่ายๆ ไม่มีอะไรมากนะครับ เราก็เเราก็แค่ปิด layer นี้ไปนะครับ ปิด layer ตัวนี้นะครับ เราก็ได้รูปด้าน เราก็เอารูปด้านเหล่านี้ไปพลอตไปอะไรก็แล้วแต่ นี่ก็เป็นกระบวนการรอบที่หนึ่งนะครับ ถัดไประหว่างนั้นเนี่ย สมมุติว่าผมจะลองเปิด guideline นี้ไว้นะครับ แล้วผมเอา external reference อันเดิมเนี่ย แล้วผม reload มันกลับมาใหม่ เพราะว่าผมอยากรู้ว่ามันเปลี่ยนแปลงหรือเปล่านะครับ ทีนี้ระหว่างที่ผมทำงานนะครับ ระหว่างที่ผมทำงานกลับไปที่หนึ่งนะครับ กลับไปที่ผมซึ่งเป็นอีกคนหนึ่ง ก็คนเดียวกันนี่แหละนะสมมุติแล้วกันผมอาจจะเปลี่ยนแปลงนิดหน่อย ผมจะลองดูง่ายๆเลยนะครับ ผมจะลองย้ายหน้าต่างบานนี้นะครับ สังเกตดูนะครับ ผมจะย้ายหน้าต่างบานนี้ ไปสักนิดหนึ่งย้ายไปนิดหน่อยนะครับ ประมาณสักห้าร้อยห้าสิบเซนแล้วกัน โอเค ทีนี้เวลาผมย้ายหน้าต่างอันนี้นะครับ ผมย้ายนี้ไปนะฮะอพอเราย้ายเสร็จเรียบร้อย แน่นอนตำแหน่งมันเปลี่ยนนะครับ ผมก็จะแค่เซฟงานในฐานะที่ผมเป็นคนเป็นคนทำแปลนก็ทำไป ผมอาจจะแก้ไขดัดแปลงห้องอะไรก็สุดแท้แต่ ในขณะเดียวกันผู้ร่วมงานเราอยู่ที่หนึ่งนะครับ ซึ่งใช้ไฟล์นี้อยู่นะฮะ โดยปกติเนี่ยเวลาที่ external reference มันมันถูกอัปเดตเนี่ย ทีนี้เนื่องจากเราทำบนคลาวด์มันก็อาจจะมีกรณีที่ว่า Data บนคลาวด์เรานั้นมัน มันมีความรวดเร็วพอไหมเกี่ยวกับ internet speed อะไรก็แล้วแต่ แต่หลังจากที่เขาเซฟไปบนบนคลาวด์เรียบร้อยแล้วผมไม่แน่ใจตอนนี้หน้าต่างมีอยู่ที่เดิมนะครับ เพราะว่าผมยังไม่ได้แก้ไขยังไม่ได้อัปเดต วิธีอันง่ายสุดก็คือจริงๆ ถ้าเราเปิดไฟล์นี้ใหม่ เราจะเห็นว่าหน้าต่างที่อยู่ตรงนี้ที่เราย้ายไปเนี่ยมันมันเปลี่ยนไปแล้วนะครับเพราะเราจะลองง่ายๆ วิธีการก็คือผมแค่คลิกขวา แล้วผมก็สั่งให้ให้ reload นะครับเห็นไหมฮะพอเรา reload เสร็จพอเราจะสังเกตเห็นว่าตัวหน้าต่างนี้มันย้ายไป เพราะว่าคนที่ทำอีกฝั่งหนึ่งที่เป็นคนทำแปลนเขาย้าย แน่นอนเราเห็นว่ามันย้าย วิธีง่ายสุดก็คือ ผมก็อาจจะรู้ว่ามันย้ายไอ้เส้น guideline เดิมมันไม่ตรงกันละ ผมอาจจะ move guideline ตัวนี้มานะครับ จากตรงนี้มาอยู่ที่ตรงนี้แทนนะครับ โอเค เสร็จแล้วเราก็กลับไปดูที่ข้างล่างที่เป็นรูปด้านที่เราทำเราจะเห็นว่าจริง ๆ ตอนนี้หน้าต่างบานนี้จริง ๆ อยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับซึ่งจริงๆแล้วหน้าต่างควรจะอยู่ตรงนี้แหละ เราก็สามารถจะ move ตัวหน้าต่างตัวนี้นะครับ จากตรงนี้ไปตรงนี้ โอเค เพราะฉะนั้นระหว่างที่คนที่กำลังเขียนรูปด้านอันนี้อยู่อ่ะเขาก็จะไม่จำเป็นต้องมาโทรบอกว่ามีการแก้ไขอะไรไปแล้ว แล้วมันก็จะไล่อัปเดตจากตรงนี้ จริง ๆ ข้อดีอันหนึ่งที่เรามักจะเจอบ่อยที่สุดของของเวลาเราทำงาน ถ้ามันเปลี่ยนแปลงเยอะๆอะครับมันมันจะหาไม่ค่อยยากหรอก กรณีที่มันขยับแค่ สิบถึงยี่สิบ เซนเนี่ยมีปัญหาแล้วเราก็จะทำงานไม่ค่อยได้ เพราะฉะนั้นอันนี้เราจะเห็นว่าอันนี้มันก็จะอัปเดตนะครับ แล้วตอนนี้เราก็สามารถจะทำงานร่วมกันได้พอผมไปเปลี่ยนแปลงในนี้อะไรนิดหน่อยนะครับเเราก็สามารถที่จะรู้ได้ทันทีคนที่ทำรูปด้านก็จะรู้ได้ทันที ในขณะเดียวกัน คนที่อยู่ฝั่งนี้ซึ่งสมมติกรณีนี้ผมเป็นผมจะลองนี้นะครับ อันนี้แล้วผมจะลองเซฟไปนิดหน่อยนะครับ เสร็จแล้วผมกลับไปที่นี่นะฮะโอเคทีนี้ผมอาจจะเป็นเป็นหัวหน้างาน ผมก็อาจจะลองเปิดไฟล์นี้ดูว่าไอ้ไฟล์รูปด้านน่ะลูกน้องเราทำไปถึงไหนนะครับ หรือทีมงานเราทำไปถึงไหน เราก็ Open File เลยนะครับ แล้วเราก็มันอยู่ในโฟลเดอร์เดียวกันใช่ไหมครับ อันนี้ก็คือรูปด้านที่เราทำนั่นแหละ Open มาดูนะครับ โอเคเผอิญตัว AutoCAD Max ผมเป็น Education Version นะครับ อาจจะฟองฟองนิดหน่อย โอเค เราก็จะเห็นว่านี่มันย้ายไปแล้วเห็นไหมอันนี้ก็ทำรูปด้านเสร็จแล้วนี่ โอเคนะฮะ ในขณะเดียวกันเราอาจจะเห็นไอ้ตัวที่เขาลิงก์อยู่ ซึ่งแน่นอนอย่างที่ผมบอกว่า ถ้าเราอยากจะเอาออก เราก็เพียงแค่ unload มันออกไป เราไม่ได้ delete ทิ้งนะครับ เราไม่ delete เราไม่ detach เราแค่ unload มันออกไปเฉยๆ เพื่อที่ว่าเมื่อเมื่อเรากลับมาที่ไฟล์เนี่ยนะครับ เราเพียงแค่ open ไฟล์มันขึ้นมา แล้วเราก็ Unload อันนี้ออกไป ลบเส้นที่เป็น reference guide เหล่านี้ไม่ใช่ลบโทษทีลบปิด layer นะครับ เราก็จะได้รูปด้านเพียวๆ กระบวนการแบบนี้มันอาจจะเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกนะครับจริง ๆ แล้วกระบวนการ external reference ที่ผมยกตัวอย่างเนี่ยมันเป็นวิธีการซึ่งเราอยู่ในออฟฟิศเราก็ใช้วิธีนี้กันอยู่แล้วนะหลายคนหลายคนก็คงเคยใช้กระบวนการแบบนี้อยู่ในการทำ projection ทั้งหลายแหละนะครับแต่ข้อดีก็คือพอเราเอาตัวนี้ไปใส่ใน Cloud Storage มันก็เหมือนกับกระบวนการที่เราทำงานเหมือนใกล้กันมากขึ้นนะหลังจากนั้นพวกเราอาจจะใช้วิธีการคุยกันทาง ไลน์ หรืออะไรก็สุดแท้แต่ แต่จะเห็นว่ากรณีที่เราใช้วิธีการแบบนี้เราก็ไม่จำเป็นต้องนั่งโทรถามหรือแชทตลอดเวลานะ เราจะเห็นทันทีว่ามีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในแบบนะครับ แล้วเราก็สามารถที่จะเอากลับมาใช้ได้ นี่ก็เป็นกระบวนการทั่ว ๆ ไป ซึ่งน่าจะเป็นประโยชน์ถ้าพวกเรามีพวก Cloud Storage กับเรียนรู้วิธีใช้ External Reference นะครับ โอเคสำหรับคนที่ไม่เคยใช้วิธีนี้ผมก็อยากให้ให้ลองดูนะครับ ลองดูนะครับ น่าจะช่วยให้กระบวนการทำงานของของเราเวลาทำงานอยู่กับบ้านมันมีความสะดวกแล้วก็ประสานงานกันได้ดีขึ้นนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็ก็สวัสดีนะครับ ขอบคุณครับ